สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงระบบใหม่นะครับ นั่นคือระบบปลาข้ามประตูมังกรนั่นเองนะฮะเหมือนกับผมเคยได้ยินเรื่องนึงนะครับที่ปลาคาร์ฟเนี่ยมันว่ายทวนเนาะเข้าประตูมังกรแล้วกลายเป็นมังกรจริงๆนะครับนะก็สำหรับวันนี้นะก็จะมาพูดถึงระบบนี้นะครับแล้วระบบนี้เนี่ยเพิ่งปิดเซิร์ฟไปเนี่ยวันนี้เปิดมาปุ๊บนะ มีระบบในส่วนของปลามานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาทำในส่วนของตรงนี้กันนะซึ่งปลานะของคุณอาร์ตนะมีมากมายนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของปลาม่วงนะครับปลาสีเหลืองปลาสีแดงปลาสีรุ้งนะมีล้นเรียบร้อยนะในส่วนตรงนี้นะเดี๋ยวเรามาทำในส่วนของปลาข้ามประตูมังกรกันพร้อมกันเลยนะมาพร้อมกันนะครับในส่วนตรงนี้นะซึ่งในส่วนของไปที่นะตรงนี้นะไปที่ในส่วนของสมุดภาคตกปลานั่นเองนะครับในส่วนตรงนี้เราก็กดไปที่ปลาข้ามประตูมังกรนะซึ่งเป็นระบบใหม่นะจะเห็นได้ว่านะจะมีเครื่องหมายตกใจตรงนี้นะครับก็เราก็จะเลือกปลานะเป็นปลาม่วงปลาสีเหลืองปลาสีแดงแล้วปลาสีรุ้งนะครับแล้วก็อัพระดับไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเริ่มทำตั้งแต่เลเวล0นะครับแล้วมาดูกันนะครับเลเวล1เลเวล1พูดผิดนะเลเวล1นะครับในส่วนตรงนี้นะอันนี้ค่าพลังเนี่ย0อยู่นะครับเราจะมาทำกันนะตอนนี้นะ นะครับตอนนี้เรามาเลือกด่วนนะครับเพราะว่าในส่วนของปลาม่วงเนี่ยมีเป็นร้อยเป็นพันตัวนะ นะครับ40สบายๆนะครับนะอันนี้2ตัวนะครับนะมากดไปนะแล้วก็อันนี้6ตัวเลือกด่วนไปเลยครับอันนี้แล้วก็อันนี้นะครับ ดาวเต็มแล้วนะ ดาวเต็มแล้วเรากดมานะเราเพิ่มมานะเพิ่มเข้ามาเรามาอัพเลเวลปุ๊บหนึ่งทีนะเพิ่มมา100,000นะแล้วเราก็อัพต่อนะอัพต่อนะครับอัพต่อไปนะฮะ นี่อัพต่อไปนะ ผมไม่แน่ใจว่าจะมีการแกงกันเกิดขึ้นไหมนะแต่ว่าใส่ไปแล้วนะเลื่อนอัพเลเวลนะแสนเป็นหลักแสนนะครับตอนนี้นะก็เหมือนกับไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะ นะฮะ เดี๋ยวมันมีอะไรเอ่ยตรงนี้นะครับก็ ปลาข้ามประตูมังกรแต่ละเลเวลต้องหักไอเทมปลาดาวเต็มหรือมุกทะเลลึกที่คุณภาพที่กำหนดนะเมื่อเลเวลของขั้นนี้ในขณะนี้ถึง limit แล้วก็สามารถเลื่อนขั้นได้ทุกครั้งที่เลื่อนขั้นจะทำให้ช่องใส่ปลาของขุนพลทั้งหมดเพิ่มขึ้นบวก1นะทุกครั้งที่หักใช้ปลาอัพเลเวลอัพขั้นได้รับโบนัส status ปลาด้วยนะโบนัส status มีผลกับขุนพลทั้งหมดนะครับอัพเลเวลประตูทุก1ครั้งจะอัพขั้นได้1ครั้งเดี๋ยวก่อนนะ นี่ยังอัพขั้นไม่ได้เนาะ ต้องอัพถึง10ขั้นนะตอนนี้อยู่ที่ขั้น3เองนะ <laughs> อีกเยอะนะ ต้องบอกก่อนนะครับว่า ID ของคุณอาร์ตอาร์เชอร์วีกอนนะบอกได้เลยนะครับว่าปลาเยอะแยะไปหมดเลยเนาะนี่ครับเต็มไปหมดเลยนะแล้วก็ปลาพวกนี้เนี่ยเหล่านี้เนี่ย5ดาวหมดแล้วนะครับมันก็เลยตันนะอันนี้อัพไปก่อนนะอัพไปก่อนนะผมก็อยากรู้เหมือนกันนะถ้าอัพ1ขั้นเนี่ยมันจะเพิ่มค่าเท่าไหร่เนาะ นะฮะอยากรู้เหมือนกันนะ ปลดขั้นนะเลเวล5แล้วครับตอนนี้นะ อุ๊ยใช้เยอะนะ ใช้เยอะนะครับสำหรับใครที่ยังแบบเขาเรียกนะ ไม่ได้ดองปลาไว้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับบอกเลยนะครับโหมดนี้นะใช้ปลาอย่างเยอะนะ ปลาลุ้งจะหมดแล้วนะ ฮะอัพขั้นไปนะผมก็อยากรู้ว่า10ขั้นเนี่ยนะฮะพอถึง10ขั้นแล้วเนี่ยมันจะทำอะไรได้เนี่ยมันจะมีอะไรที่เพิ่มค่า status แบบก้าวกระโดดหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตอนนี้นะเขาบอกขั้นหนึ่งเนี่ยจะสามารถใส่ปลาได้อีก1ตัวนะหมายความว่าค่าพลังของตัวละครของเราเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นแบบเยอะทีเดียวนะฮะ นะนี่คือ7แล้วนะ บอกไว้เลยนะตอนนี้คือ ปลาเริ่มลดไปเยอะทีเดียวนะแล้วปลาลุกเนี่ยนะเหลือเริ่มน้อยแล้วนะตอนนี้นะฮะ ในขั้น8เนาะ มันจะกินปลาผมหมดเลยปะเนี่ย <laughs> นะฮะ เอาละขั้น10นะขั้น10นะครับตอนนี้เนาะ อ๋อมันใช้ปลาขั้นเนาะต้องเอาปลามาอีก1ชิ้นเนาะใช่ไหมฮะ ปลาอีก1ชิ้น ก่อนนะต้องแลกแหละต้องแลกนะครับต้องแลกที่ร้านค้านะ เดี๋ยวดูก่อนนะว่าร้านค้ามันมีให้แลกหรือเปล่านะครับ นี่ไงปลุกพลังปลาเห็นไหม มีให้แลกด้วยนะ ผมแลกอันนี้ไปแล้วกันเนาะ3ชิ้นเนาะแลกไปนะ เดี๋ยวมาดูกันนิดนึงนะว่าถ้าหากเพิ่มขั้นหนึ่งเนี่ยนะครับมันจะเพิ่มค่า status เท่าไหร่เนี่ยนะ อ๋อยังไม่เต็มใช่ไหมขั้น10โอเค โหเต็มพอดีเลยนะปลาเหลืองผมหมดพอดีอ่ะนะฮะ โอ้เพิ่ม4ล้านเนาะนะฮะถึงขั้น1นะครับตอนนี้ โหมันไปหลายขั้นเลยอ่ะนะฮะ โอ้มันไปถึงกี่ขั้นเนี่ยนะฮะ โอ้ผมขั้น1เองอ่ะ โอ้โหอีกยาวไกลเนี่ยฮะ อันนี้เพิ่งถึงขั้น1เองครับ เนี่ยเพิ่งขั้น1เองนะ ยังอีกยาวไกลครับโอ้โหนะต้องใช้ปลาอีกมากมายนะครับในส่วนตรงนี้นะโอ้โหนะฮะ โอ้โหดองไม่หวั่นไม่ไหวนะ เนี่ยปลานี้ผมหมดแล้วนะ เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าผมมีอยู่หรือเปล่านะครับสำหรับปลาเนาะมีอยู่8ตัวนะครับเอามาให้หมดเลยเนาะไม่ว่าปลาอะไรก็ใส่ไปให้หมดเลยนะ เดี๋ยวก่อนนะปลาผมก็มีเยอะอะเนาะ แล้วทำไมปลาต้องเลเวลเต็มด้วยใช่ไหม อ๋อมันต้อง level up ให้หมดนะ ก็คงได้เวลาอัพปลากันให้หมดแล้วนะ <laughs> ตอนนี้นะครับนะ โอเคก็ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับก็เพิ่มค่าพลังได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครของเรานะครับก็สามารถเพิ่มปลาได้แล้วเนาะตรงนี้นะเพิ่มปลามา1ตัวนะ ไหนอ่ะ อ๋อประตูมังกรใช่ไหม เพิ่มได้1ตัวนะครับสำหรับผมเลือกแล้วกันนะเลือกแบบสุ่มๆแล้วกันนะก็สำหรับสุมาอี้นะครับตรงนี้ ผมใส่นี้แล้วกันนะ นี่ครับพกเต่านะพกเต่าก็ได้นะผมใส่ damage ดีกว่าสุมาอี้เอ้าแล้วแต่นะมันอันนี้คือ มาริโป้ต้องไล่ล่าแล้วล่ะนะครับตรงนี้นะ จูกัดเหลียงครับ ลด damage แล้วกันนะ แล้วก็ อันนี้ เดี๋ยวก่อนนะตัวนี้นะครับก็เอาอะไรดีล่ะ นี่แล้วกันนะลดโทสะศัตรูไปเลยนะ นะฮะแล้วก็ลีลิงชีนะฮะเพิ่ม damage ไปแล้วกันนะ แล้วก็จิวยี่นะฮะ มันต้องเผาผลาญใช่ไหมเดี๋ยวก่อนนะ critical แล้วกันอัตรา critical ไปนะฮะ โอเคประมาณนี้นะทีมที่เราใส่นะครับก็ประมาณนี้ใส่ไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีนะโอเคนะก็เพิ่มค่าพลังมาเยอะทีเดียวนะครับสำหรับปลานะ <laughs> แต่ว่าต้องเลเวลเต็มก่อนเนาะนะครับซึ่งในส่วนของ ID คุณอาร์ตเนี่ยนะ พวกปลาเนี่ยนะฮะก็มีค่อนข้างเยอะมากๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมต้องมาอัพปลาให้เต็มพวกนี้ก่อนเนาะ นะครับเดี๋ยวมาอัพเพิ่มกันละกันนะอันนี้บอกคร่าวๆนะเกี่ยวกับเรื่องของอะไรครับเรื่องของประตูมังกรข้ามประตูมังกรก่อนนะอันนี้6อันนะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยว ไปทำกันต่อนะอันนี้2อันนะ เนี่ยสำหรับใครที่บอกอุ๊ยปลาเก่าทำอะไรนะ มีแล้วนะ สามารถใช้อัพในส่วนตรงนี้ได้นะครับ ก็เพิ่มไปนะทุก 10 ระดับนะ พอปลด 10 ระดับปุ๊บนะ ก็สามารถใส่ช่องให้กับตัวละครเพื่อเพิ่มความสามารถได้อีกนะ ถือว่าเป็นระบบที่เหมือนกับย่อยนะ พวกปลาที่ไม่ได้ใช้ได้เลยนะสำหรับในส่วนของปลานะในการหานี่นะฮะก็จะมีในส่วนของร้านค้านะครับ ก็มีปลาเนี่ยก็แลกไปเลยนะแต้มมีเยอะนะครับ เราสามารถแลกปลาพวกนี้ได้นะครับแล้วก็เปิดซื้อ auto นะฮะแบบผมนะก็ซื้อปลารัวๆกันไปเลยนะครับในส่วนตรงนี้นะแล้วก็เอาปลานะที่ซื้อมาหรืออะไรมาเนี่ยนะครับมาใช้นะมาใช้ในส่วนของปลาข้ามประตูมังกรนะครับในส่วนตรงนี้นะก็ยาวๆเนาะระบบนี้นะโอ้โหใช้ปลาเยอะจริงๆแหละนะครับ ก็โห บังคับด้วยนะว่าให้เลเวลเต็มด้วยนะครับ ซึ่งเลเวลเต็มปุ๊บเราก็ได้ค่าเพิ่ม status นะครับในส่วนตรงนี้นะ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของอะไรครับ ในส่วนของระบบนะครับ ปลาข้ามประตูมังกรนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวค่าพลังผมอาจจะ2,000 ล้านก็ได้เนาะวันนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ